นายกรัฐมนตรีแสดงความยินดีเนื่องในวันที่ 23 มกราคม ซึ่งเป็นวันที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้เป็นวันแรก พร้อมขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมผลักดันให้ทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสกฎหมายสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้
จากทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาล และฝ่ายค้าน สมาชิกวุฒิสภา
ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
ที่ร่วมกันผลักดันกฎหมายฉบับนี้
มาที่งานวันสมรสเท่าเทียม Marriage Equality Day จดทะเบียนสมรสคู่รัก LGBTQ ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน ซึ่งต่อจากนี้ไปความรักของคนไทยจะถูกรับรองโดยกฎหมาย ทุกคู่จะมีชีวิตอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีบนผืนแผ่นดินไทย
ในนามของรัฐบาล ดิฉันขอแสดงความยินดีกับคนไทยทุกคนค่ะ ที่ต่อจากนี้ทุกความรักของคนไทยจะถูกรับรองทางกฎหมายทุกคู่จะมีชีวิตอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีบนผืนแผ่นดินไทย กว่า2 ทศวรรษค่ะของการต่อสู้ทั้งในทางกฎหมาย การเผชิญหน้ากับอคติ และการเปลี่ยนแปลงค่านิยมของสังคม ชัยชนะในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จจากความร่วมมือของทุกๆคนค่ะ ดิฉันขอขอบคุณอดีตนายกรัฐมนตรี คุณเศรษฐาทวีสิน ที่มุ่งมั่นทำงานร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างเต็มที่ตามที่เคยได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ด้านนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่ได้ผลักดันกฎหมายฉบับนี้ ขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้ไปร่วมงาน Marriage Celebration ที่สยามพารากอนเพื่อร่วมแถลงนาทีประวัติศาสตร์ สมรสเท่าเทียม ก่อนหน้านี้ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่า 23 มกราคม 2568 เป็นอีกวันที่มีความหมายและมีความสำคัญต่อหัวใจคนไทยหลายๆคน สมรสที่เท่าเทียมเกิดขึ้นได้จริงแล้วด้วยพลังของทุกคน จากนี้ไปจะไม่มีคู่ชายหรือหญิง แต่จะเป็นบุคคลกับบุคคลที่เป็นคู่สมรสที่เสมอภาคเท่าเทียมกัน ยินดีจากหัวใจกับทุกความรักของทุกคนครับ